สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวสิงห์ครับ อยู่กับช่องสิงห์มุกดาแชนแนลครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้นี่ครับพี่น้องครับ ตำปูม้าครับพี่น้อง แล้วก็เครื่อง อู้ หลายอย่างครับมื้อนี้ครับ รวมมิตรใส่กันเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้แซ่บๆนำกันครับผม บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันเลยนะครับผม มาครับพี่น้อง ตำปูม้า พี่น้องเบิ่งปูครับ ปูสดๆครับผม ตัวใหญ่ๆ นี่ครับ มีแต่ตัวสดๆเลยครับพี่น้อง ตำใส่กับตำบักหุ่งนะพี่น้องเนาะ นี่ครับเบิ่ง โอ้ เว้าแล้วน้ำลายไหลครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เนื้อหลายๆจังซี่เลยครับพี่น้องครับ มาครับ แซ่บๆนำกันครับผม เอาไว้ไสล่ะพี่น้องวันนี้ นั่งกินอยู่นี่ก็ฝนเริ่มตกปรอยๆเด้อครับพี่น้องครับ ฝนตกแดดออกคักครับนี่ โอ้ หนาวได้ 2-3 มื้อ ฝนมาตกครับพี่น้องครับ สดอีหลีครับ แบบหวานครับพี่น้อง กินกับข้าวปุ้นครับ แบบสะใจพี่น้องเอ้ย จนสวดถาดครับตำบักหุ่ง พี่น้องครับ ไส้กรอกครับพี่น้อง กินเป็นข้อเลยครับ ได้มาสองเส้นนะครับพี่น้อง โอ้โห ได้มาสองเส้น นี่ครับ ยุบเอาหลายๆ ครับพี่น้องครับ กินแบบจุกๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ ผักกรอบดีครับ เสียงรถเสียงรา ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับเด้อ ผักกาดดอกครับ เนื้อหลายๆ เลยครับพี่น้องครับ มาครับผม หวานจ่วยๆ ครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับพี่น้อง หว่างตี 1 ตี 2 โอ้โห ตกแฮง บ่าวสิงห์นอนอยู่นึกว่าสิไปกับนางแล้ว แฮงอีหลี เมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง เส้นยาวๆ ครับ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ แมลงวันพี่น้อง ปลาแดกเขาหอมอยู่เลยครับ ผักกาดดอกอ่อนๆ ครับ ยอดมัน เด็ดเอาแต่ยอดมันครับ แคบหมูแช่เปื่อยๆ พี่น้อง ให้น้ำนัวมันซึมเข้าไปครับ ไส้กรอกยังเป็นเส้นเป็นสายอยู่พี่น้องเอ้ย คักอีหลีครับ หอม แซ่บหลายครับพี่น้อง เบิ่งกะปูครับ เสียงน้าข้างบ้านครับ เส้นยาวๆ พี่น้อง เส้นยาวๆ คำใหญ่ๆ ครับ กินแล้วก็ย่อยไปนำครับพี่น้องครับ บ่าวสิงห์นี่เอี่ยมเลย บ่แม่นว่าอิ่มเลยพี่น้อง หากก็ได้เคิ่งท้องครับ นี่ครับ น้ำนัวมันซึมเข้าไปข้างในครับพี่น้อง ครับ บ่าวสิงห์สิมักซื้อมาแช่ไว้ครับ แคบหมูกับปลาแดก พี่น้องเอ้ย หวานครับ กะปูสด ตำใส่พริกแห้งครับพี่น้อง เผ็ดเลิก มีฮอยดำๆ เฮาก็เอาออกแน่ครับพี่น้องครับ กินไหม้ๆ หลายก็บ่ดีครับผม ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง หอม แดดเริ่มได้แล้วครับพี่น้องครับ ฮ้อน ฮ้อนหลังวาบๆ เลย มาครับผม จ้ำน้ำนัวครับ กินใส่แดดเด้อพี่น้องในบ้านนี้ ไหลหลังมาแล้วครับ อันใหม่ๆ เฮาบ่ต้องไปกินครับพี่น้อง เฮาเลือกกินได้ครับ กินแล้วเซฟเจ้าของไปนำครับผม ดูแลสุขภาพครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ดูดครับบัดนี้ อื้อหือ เต็มคำ โอเคครับพี่น้องครับ แดดเริ่มไล่หลังมาแล้วครับผม โอ้ย เผ็ดก็บ่ได้เผ็ดปานใดนะครับพี่น้อง เหงื่อไหลนี่แดดมันส่องครับผม <laughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม บ่าวสิงห์สิกินหยังติดตามครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม บ๊ายบายครับ โอ้